แฉหมดเปลือกกางสเปคออปชั่นราคา MU-X เวอร์ชันไทย และผลิตส่งออกไปขายที่ฟิลิปปินส์ออสเตรเลียที่เพิ่งเปิดตัวไปเทียบกันชัดๆในคลิปเดียว เป็นกำลังใจพวกเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด Isuzu MU-X Sexy มีฐานการผลิตในไทยส่งออกไปขายในต่างประเทศ เพิ่งมีความเคลื่อนไหวเปิดตัวที่ฟิลิปปินส์ไปเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา และก็เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ในออสเตรเลียเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคม วันนี้เราจะมาเทียบสเปคออสเตรเลียและฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเปิดตัวไป กับเวอร์ชันที่ขายในไทย พร้อมเทียบราคาให้เห็นกันจะๆกันไปเลย ภายนอกของ Isuzu MU-X สเปคฟิลิปปินส์จริงๆ แล้วหน้าตาไม่ต่างจากสเปคไทยและออสเตรเลียมากนัก กระจังหน้ายังเป็นแบบโครเมียมผสมลายเดิม ไฟหน้า Bi-LED Projector กับไฟตัดหมอกหน้า LED มีมาให้ในทุกรุ่น ไฟท้ายเพิ่มมิติมุมมองให้โดดเด่นด้วยโคมไฟ Tree Line LED ล้ออัลลอยมีให้เลือกถึง 3 ขนาด ตัวท็อปจะได้ขนาดใหญ่สุด Dynamic Design คมเข้มขนาด 20 นิ้ว พร้อมยาง 265/50 R20 ขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 265/60 R18 และในรุ่นล่างๆ จะได้ล้อขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง 255/65 R17 หากจะพูดถึงจุดที่แตกต่างกันของภายนอกกับเวอร์ชันไทยแล้ว สามารถสังเกตได้จากเสาอากาศบนหลังคา โดยสเปคฟิลิปปินส์จะเหมือนกับออสเตรเลียตรงที่เป็นเสาอากาศสั้นสีดำ ส่วนสเปคไทยจะได้เป็นแบบครีบฉลาม ถือว่าของไทยได้ภายนอกล้ำกว่าในจุดนี้ หากเรามาดูภายในกันแล้วจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันแค่นิดเดียว มีการเปลี่ยนจอกลาง Infotainment สเปคไทยจะได้หน้าจอใหญ่สุดแค่ 9 นิ้ว แต่ฟิลิปปินส์จะมีจอสัมผัสให้เลือกทั้งขนาด 7 นิ้วและ 10.1 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่าบ้านเราอยู่เล็กน้อย แถมยังมีไฟ Ambient Light และ Dome Light เพิ่มเข้ามาช่วยเติมแต่งบรรยากาศหรูมีระดับมากขึ้นอีกด้วย ห้องโดยสารกว้างขวาง คอนโซลหน้าเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวกับคอนโซลกลาง จัดวางเรียบหรูเหมือนไทย แต่ต่างกันตรงที่เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุผ้าและหนังสังเคราะห์สีดำ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง พร้อมปุ่มด้านหลังไฟฟ้า ส่วนเบาะผู้โดยสารปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง นอกจากนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกัน ยังคงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลำโพงให้มา 8 จุด มิติเสียงรอบทิศทาง เครื่องปรับอากาศควบคุมทั้งห้องโดยสารหน้าหลัง มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ Dual Zone พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction พร้อม Sequential Paddle Shift ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้า Power Tailgate พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วย Remote Engine และยังมีช่องเสียบปลั๊ก AC Power Socket 220 โวลต์ แถมยังมี USB Fast Charge และช่องต่อ DC 12 โวลต์มาให้เหมือนสเปคไทย หากจะพูดถึงขุมพลังแล้วไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่อย่างใด แต่ก็ยังมีการจัดเรียงรุ่นที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อย โดยสเปคไทยและฟิลิปปินส์จะมีให้เลือกทั้งเครื่อง 1.9 ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร และในรุ่นท็อปๆจะได้เป็นเครื่องดีเซล 3 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่วนเวอร์ชันออสเตรเลียจะมีให้เลือกเพียงเครื่องยนต์เดียว คือเครื่องยนต์ 3 ลิตรเทอร์โบเท่านั้น ส่วนระบบส่งกำลัง สเปคไทยจะเสียเปรียบในรุ่นล่างๆ เพราะรุ่นเริ่มต้นของฟิลิปปินส์จะให้เกียร์ออโต้เป็นมาตรฐาน ผิดกับบ้านเราที่ยังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกอยู่ ส่วนสเปคออสเตรเลียจะได้เฟืองท้ายระบบ Diff Lock เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ในเรื่องของระบบความปลอดภัย สเปคฟิลิปปินส์และออสเตรเลียจะมีระบบ ADAS เหมือนสเปคไทย ผ่านกล้องหน้าคู่ Smart Dual Cam ตรวจจับเส้นถนนและวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ได้อย่างชัดเจน พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน พร้อมฟังก์ชันความปลอดภัยได้แก่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ACC พร้อม Stop and Go ระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบหยุดรถอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตนเอง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ส่วนสเปคฟิลิปปินส์จะได้ถุงลมนิรภัยใต้เข่าคนขับเพิ่มเติมขึ้นมารวมเป็น 7 จุด สเปคไทยจะได้เพียง 6 จุดเท่านั้น ส่วนสเปคออสเตรเลียจะจัดเต็มมามากกว่าอีก โดยจะได้ถุงลมนิรภัย 8 จุด รวมใต้เข่าคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า เท่านั้นยังไม่พอ สเปคออสเตรเลียยังเพิ่มระบบความปลอดภัยอัดแน่น ทั้งระบบตรวจจับไฟจราจร ระบบจำกัดความเร็วอัจฉริยะ และระบบตรวจจับคนขับขณะง่วงหรือเหนื่อยล้าเป็นต้น Isuzu MU-X สเปคฟิลิปปินส์จะวางจำหน่ายทั้งหมด 5 รุ่นย่อย 3 เกรดความหรู เริ่มต้นที่รุ่นถูกสุด LS LSA และรุ่นท็อป LSE จำหน่ายในราคา 1,590,000 ถึง 2,450,000 เปโซ หรือราวๆ 142,000 จนถึง 1,606,000 บาท ส่วนรถจากแดนจิงโจ้ออสเตรเลียจะจำหน่ายทั้งหมด 6 รุ่นย่อย 3 เกรดความหรู แบ่งเป็นรุ่น LSM LSU และ LST ทั้งแบบ 4x2 และ 4x4 โดยจะมีราคาอยู่ที่ 47,900 ถึง 65,900 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราวๆ 1,167,000 ถึง 1,605,500 บาท ส่วนราคาของไทยจะเริ่มต้นที่ 1,109,000 บาทสำหรับรุ่น 1.9 เทอร์โบ ไปจนถึง 1,579,000 บาทสำหรับตัวเครื่อง 3 ลิตร 4x4 ซึ่งโดยรวมแล้วก็เป็นราคาที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก Isuzu MU-X เองก็เพิ่งเปิดตัวในไทยไปได้ไม่นาน นับตั้งแต่มันเปิดตัวเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2020 สามารถแย่งยอดขายจากแชมป์อันดับหนึ่งขวัญใจคนไทยจาก Toyota Fortuner ไปได้ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แม้จะแซงมาได้เพียงเดือนเดียวก็ตาม โดย MU-X มียอดขายทั้งหมด 9,392 คัน นำ Fortuner ไปเพียงแค่ 97 คันเท่านั้น หากทาง Isuzu คิดจะเฉือนแชมป์อย่างถาวร โดยการเพิ่มออปชั่นใหม่ๆ อย่างเปลี่ยนเป็นจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วในรุ่นท็อป เพิ่มถุงลมนิรภัย และอัปเกรดระบบความปลอดภัยให้เทียบเคียงสเปคออสเตรเลีย โดยยังมีช่องว่างให้เพิ่มราคาได้อีกเล็กน้อย ทั้งในรุ่นล่างและรุ่นท็อป เพราะ Fortuner Legender มีราคาค่าตัวสูงกว่า MU-X อยู่ราวๆ 24,200 ไปจนถึง 57,000 บาท ก็อาจจะสามารถแย่งลูกค้าจากทาง Toyota ได้มากขึ้น ก็ต้องรอดูกันว่า Isuzu คิดจะแก้เกมกันได้เร็วแค่ไหน และพร้อมที่จะใจป้ำกับคนไทยได้มากเท่าไหร่ พวกเราชาวที่สุดพร้อมที่จะนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ